ก็สวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับ ครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราเข้าเกมมาตรงกับวันที่ 12 นะครับ ทางตัวเกมก็ได้ทำการแจกทางด้านของตั๋วกาชา 5 ใบนะครับ เนื่องจากฉลองวันวาเลนไทน์ <laughs> เดือนนี้เป็นเดือนของความรักเนอะเดือนกุมภา ทางตัวเกมก็ได้ทำการแจกอีก 5 ตั๋วกาชา แจกทีละเล็กทีละน้อยหยอดมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เยอะเองแหละ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการ เล่นในทางของ ID ป้ายเหลืองที่ผม <laughs> เพิ่งสร้างขึ้นมาเดือนก่อนมั้ง <coughs> เพราะว่าเดือนก่อนมันมีทั้งของไอ้ตู้แสงเนาะผมก็เลยทำการสุ่มไป มันก็เลยออกมาทั้งของบาล็อก <laughs> ออกมาผมก็เลยเก็บยาวเลยทีนี้ ทำเป็น ID ป้ายเหลือง ทำแบบไอ้ป้ายเหลืองแบบ ฟุกๆ <laughs> ไม่คิดว่าจะทำอ่ะID ป้ายเหลืองแบบทิ้งขว้างอ่ะ แล้วก็ไอ จะมาทำการอันเล่นภารกิจเนาะว่า ID ป้ายเหลืองเนี่ยเขาเล่นกันยังไง ไม่ใช่เขาดิผมเล่นยังไง อันดับแรกนะครับ ผมจะเล่นทั้งของ stage หลัก stage หลักเนี่ยแน่นอนครับว่าจะเล่นทั้งของด่าน1 2 3 4 5 6แต่ว่า ผมจะ เล่นทั้งของด่านที่2ให้ครบ ไอ้5ครั้งนะ ใช่ไหม5ครั้งหรือว่า ไอ้7ครั้งวะ เอาอันนี้ด่านไหนเนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> ต้องได้เลื่อนหา เนี่ยด่านที่2ผมน่าจะเล่นสัก5ครั้งแล้วก็ไปเล่นทางของอีเวนต์ อีเวนต์ อ่ะแล้วผมจะกดทำไมเนี่ยคูณ เล่น5ครั้ง1 2 3 4 5จัดไปครับ ผมเห็น คนบอกว่าใครที่สร้าง ID ใหม่ควรมีตัวของมาซิลติดทีมไว้ผมอันนี้ผม <laughs> ขอเห็นต่างนะครับเพราะว่า ทางตัวของมาซิลเนี่ยมันเก่งจริงแต่ว่าเกียร์มันต้องถึงนะเกียร์ต้องถึงแล้วก็ ไอ ร่างก็ต้องถึงด้วยร่าง hyper ว่าร่าง ultra มันต้องถึงด้วยนะถึงจะทำให้ รีดประสิทธิภาพของตัวมาซิลนี้ได้ออกมาเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหม เขาก็ไม่มีกบไม่มีเกียร์อะไรหรอกที่จะมาใส่นั่นตัวของมาซิลผมก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บทั้งของตัวกาชาไว้นะไปสุ่มหาทั้งของตัวที่แบบว่ามันใช้ดีจริงๆคนนี้อ่ะตัวมาซิลนี้ผมก็ไม่ได้ว่ามันใช้ไม่ดีนะมันใช้ดีสำหรับคนที่แบบว่าเล่นมาได้ระยะหนึ่งแล้วมีเกียร์ มีกบ ที่พร้อมจะอัพ เพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมเขาไม่มีเกียร์ไม่มีกบที่จะอัพ ผมคิดว่าน่าจะไปหาตัวอื่นที่ว่ามันดีกว่านี้เก็บทั้งของตัวกาชาเก็บ ruby ไว้ไปสุ่มหา ของตัว อื่นดีกว่า เพราะว่า rate ออกของมันเนี่ยน้อยมากเลยนะของเกียร์เดือนเนี้ย ไม่ใช่น้อยหรอกมันไม่ยอมออก ต้องพูดว่ามันไม่ยอมออกดีกว่า ผมหมดไป เยอะอยู่นะจุ่ม ruby เอา ruby ไปสุ่มเกียร์นะไม่ออก อีกคนเห็นเขาอะไรเล่น นู่นได้ไปเปิดกล่องการันตีนู่น ถึงจะได้ท้าของเกียร์มาเกียร์ดีๆอ่ะแต่ก็มีคนดวงดีอยู่แหละที่ว่าเขาสุ่มตัวของมาซิลกับเกียร์ออกผมก็ดีใจด้วย โอเค จบละ5 ครั้ง อันนี้เป็นความคิดที่ผมเห็นต่างนะใครจะว่ายังไงก็ตามสบายเพราะว่า <laughs> ห้ามความคิดกันไม่ได้ แล้วก็จะมาเล่นทางด้านของไอ้ stage พิเศษstage พิเศษเนี่ยผมไม่เล่นนะถ้าของอีเวนต์เนี่ยผมจะมาเล่นทางด้านของไอ้เนี่ย เหมืองแร่แห่ง การอัปเกรดนะเพราะว่ามันมีทั้งของระดับความยากเนี่ยมันอยู่เลเวล1มันเลย จะเล่นง่ายขึ้น เมื่อกี้เราเล่นไปกี่ครั้งละเล่นไป5 ครั้งอันนี้เราก็จะเล่นไป5 ครั้งนะเพราะว่า ไอ้บิงโก้มันจะ นับขนนก10 ขนเนาะ ไปบาวล็อก <laughs> มันก็จะเล่นง่ายเพราะมันมีแต่ตัวแบบว่าไอ้ ตัวเก่งๆนะ แล้วก็มันใช้ได้จริงถ้าเอาของมาซิลเนี่ยมันก็ใช้ได้ดีอยู่แหละแต่ว่ามันจะ เปลืองไหมล่ะ เปลืองคนเล่นใหม่ไหมล่ะ แต่ว่าคนที่แบบว่าชื่นชอบโดยส่วนตัวผมก็ไม่ว่านะจะสุ่มก็ไม่ว่า <laughs> ห้ามไม่ได้ โอเค หลักๆที่ผมไอดีป้ายเหลืองมีอยู่4ตัวก็คือบาล็อกกับหุ่นแรกากับเจมกับไลออสไลออสนี่ไม่คิดว่าจะได้ เปิดเกมมาวันแรกเนาะผมก็สุ่มไปเลยจัดไป5ตัวมันก็ออกมาพอดี <laughs> ไม่คิดว่ามันจะออกแต่มันกลับออก แล้วไม่ได้อัดไว้ด้วยนะว่าไอ ตอนสุ่มน่ะ คิดว่ามันไม่ออกผมคิดว่าจะสุ่มเล่นๆแล้วค่อยไปอัดทั้งของ ID หลัก มาให้คุณดูแต่ว่ามัน ID หลัก กะโหลกไม่ออกไงมาออก ID ป้ายเหลืองที่ผมไม่ได้อัด <laughs> ผมว่ามีโคโลโบเนี่ยที่ว่าไอ เห็นคนอื่นสุ่มออกแล้วผมไม่อิจฉาน่ะมีโคโลโบเนี่ยเพราะว่าไอ <laughs> ยังไงล่ะมันตัว ก็คนไม่ชอบเนาะไม่รู้จะว่าไง ถ้าแบบว่ามัน เคลื่อนที่เร็วไล่เวทเร็วเนี่ยผมจะทุ่มสุดตัวเลยเพราะว่าผม ได้ไปทำการจัดแพ็คมาจัดแพ็ค199อ่ะ ก็เป็นจะตามหาอยู่หรอคันแบบ <laughs> ไม่มีกงไม่มีกักของตัวเกม แบบ เนี่ยครบละ เวลมันไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะเล่นทางของไอ้ เหมืองแร่เนี่ย แล้วก็สเต็ปต่อมาก็จะมาเล่นของ PVP อีก3ครั้ง แถมจะเล่นง่ายด้วยนะทางด้านของ PVP ID เป้เหลืองเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่ตัว อันนี้เนาะตัว ตึงๆ ตึงจริงไหมล่ะเนี่ย แบบโอ้โห มาลองดู ตึงไม่ตึงลองดู จะไป <laughs> เข้ามาสู่กลางเดือนก็ไม่มีอะไรจะให้คนดูดูแล้วเนาะก็มาเล่นทางของภารกิจแล้วก็มาเล่น PVP ให้คนดูดูนี่แหละแล้วก็จะมาทำการอัปเกรด ไม่ได้อัปเดตทั้งของกิลด้วย ลืมเอาให้คนดูตั้งแต่หัวคลิป มาดูท้ายคลิปก็แล้วกัน <laughs> โอเค มีเพื่อนมาช่วย มีเพื่อนเข้ามาใหม่ด้วยนะของกิล เรามีอยู่11คนละเดี๋ยวไปดู โอเคนะเห็นไหมมันเล่นง่ายขึ้นอยู่ เพราะมันมีตัวตึงนะ ตัวตึงนั่นวะ แบบ ที่แรกผมคิดว่าไอ้ตัวไลออสเนี่ยจะเก่งกว่าตัวมาซิลใช่ไหมไม่ใช่ครับตัวมาซิล คู่รองเก่งกว่าคู่หลัก <laughs> โอ้โห เห็นแรกๆโอ้ก็เป็นอนิเมะที่ผมชอบอยู่นะฮะของไอ้ดันเจียนเนี่ย ผมก็ดูอยู่ดูจนจบนั่นแหละ แต่ทว่า พอเอามาทำเป็นทางของตัวละครกับเกมนะของ ทางตัวเกมก็น่าจะกักไว้อยู่ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไมกักไปปล่อยเดือนหน้าไหมเอาไปปล่อยผีเดือนหน้าไหม อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> โอเค <laughs> เราจะตีแค่3ครั้งในทางของ ID ป้ายเหลืองอ่ะ เดือนนี้ไม่มีการเกิด แม้แต่ ID เดียวเลยนะทางของ ID ที่แบบว่าเล่นประจำน่ะที่ไม่รวม ID ป้ายเหลืองอ่ะ ID หลักก็ไม่เกิด ID บินดุก็ไม่เกิด <laughs> สุ่มเกียร์สุ่มตัวก็ไม่ออก โอเค ผมดวงแห้วมา2 เดือนแล้วนะ โอ้โหเลื่อนขึ้นมาแล้ว ได้รับอีกแล้ว50รูบี้ เห็นไหมถ้าตัวละครดีอ่ะมันเลื่อนขึ้นได้ง่ายมันจะเกิดง่ายเลยนะ <coughs> กี่วะ <laughs> ไหนดินท่ากูวะ ไหนลองดูซิ โอ้โหดวงดีจัดเลยเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะไปเปลี่ยนทั้งของ option ไหม <laughs> เนี่ยไปเปลี่ยน option ไหมเนี่ย ไหนลองดูลองดู ไม่เสียหลาย ลองดูไม่เสียหลาย แบบ เอาผู้พิทักษ์มาช่วยนะ เนี่ยเห็นไหมมันไล่เวทช้าเนี่ยมันกว่าจะไล่ได้เนี่ย แต่ก็มันโจมตีแรงแหละแรงมากกับโจมตีแรง ถ้าไปเจอดีหลักอ่ะผมไม่ฝันเลยนะตัวของมาทิวอ่ะ ID หลัก ID บินดูอ่ะ ผมไม่หวั่นเลยนะ เจอก็ตีอ่ะ เพราะว่าไอ้มันมีตัวของเอลลี่เนาะ เอลลี่อ่ะถ้าตัวนี้มันกำลังไล่เวทใช่ไหมมันก็ ถ้าเขายังไม่อัพเป็น9ดาว มันก็จะใช้ลำเย้ายวนได้มันก็จะหันไปตีป้อมตัวเอง <laughs> แต่ว่าตัวบินช่วงนี้เล่นไม่ได้ครับเพราะว่ามันเจอกับเสาไฟ <laughs> มันก็จะเล่นยากนิดนึง ไม่นิดนึงแหละเล่นยากที่หมายเลย โอเคครับมาดูทางของกิวโอ้โหมีใครทักมาเนี่ย กิวอดตีเลยทางของไอ พี่แก้ว <laughs> กิววอก็อดตีไปนะครับทางนั่งของอาทิตย์นี้เพราะว่าหาคนมาเข้ากิววอไม่ทัน เดี๋ยวมาอัปเดตสมาชิก ร่วมกิวกันดีกว่าว่ามีใครบ้าง อันแรกนะครับนำโชคก็เป็นทางของน้องเล็กนะครับก็คือน้องภูมิ เมื่อวานนี้เกิดการน้อยใจกันเกิดขึ้นผมรอดูพี่ตั้งนานไม่เปิด ID ผมให้ดูเลยวันนี้มา <laughs> เปิดให้ดูแล้วนะนี่ อันนี้น่าจะเป็นทางของ ID หลักน้องเขานะเนี่ย น่าจะเล่นมานมมานานละ <laughs> มีทั้งของตัวเอเลน9ดาวแม็ก9ดาวทุกตัวเลยเนี่ย ทีม B ก็มีทั้งของไอตัว ทางูระ เป็น9ดาว แล้วก็ ตัวอะไรเนี่ย ฟีเลน <laughs> อันนี้มาจากไออนิเมะเรื่องไหนผมไม่รู้นะแล้วก็มีทั้งของบาวมายากลแล้วก็ ไออะไรอ่ะไอ แล้วก็มีทั้งของ นักปราชญ์ดาวินชีดาวินชีนี่ถ้าคนเล่นใหม่ควรจะมีติดทีมไว้ อันนี้ผมเห็นด้วยเลย100% แล้วก็ ID ต่อมาของน้องเขาก็จะเป็นของ น่าจะเป็น ID รองนะครับ ก็จะมีทั้งของคุณกินกับบอสมืด9ดาว แล้วก็ ID ที่3 ID <laughs> ที่3ก็จะเป็นทางด้านของไอ อะไรล่ะ ตัวของอะไรเนี่ย ชิงเงโอะแล้วก็ทางของบาวยมทูตเป็น9ดาว แล้วก็สมาชิกคนต่อมาก็จะเป็นทางของสายฟรีพี่สายฟรีนี่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานเนาะเป็น พี่ตั๊ก ใช่ไหมถ้าจะมีเป็นของพี่ตั๊ก ก็จะมีทั้งของ <laughs> โคนี่บินดุกับทั้งของไอ้สาวน้อยโคนี่ <laughs> ไอดีพี่เขาก็น่าจะมาทั้งของสายบิน เนี่ยพี่เขามีทั้งของ เกียร์อันนี้ด้วยนะ เกียร์ปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ก็ถือว่าสุดนะทางของไอดีบินดูเนี่ย ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของ สายบินเลยต่อมาก็จะเป็นของพี่บอลลูนเนาะเราให้ดูเมื่อวานเนี่ย พี่บอลลูน แล้วก็ต่อมาก็เป็นของไอ พี่แก้ว พี่แก้วที่เพิ่งพิมพ์ไปเมื่อกี้แล้วก็เป็น พี่อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ละขอโทษด้วยนะครับพี่ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นทางของ ไอ อะไรกิวเลต กิวเลตนี่ผมไม่ค่อยได้ตีอะไรแบบจริงจังเลยนะ กิวเลตเนี่ยผมจะเข้ามา ทำอันนี้โจมตีเฉยๆโจมตีแล้วก็ออก <laughs> เนี่ยโจมตีแล้วก็ออกมันนับให้อยู่นะไม่ใช่มันไม่นับนะ มันอาจจะดูเหมือนเอาเปรียบคนอื่นใช่ไหมแต่ว่า มันตีไปเลือดมันก็ไม่ลดนะ <laughs> มันก็ไม่ต่างกันนะ โจมตีไปเรื่อย เหมือนมาทำภารกิจประจำวันให้คุณดูดูอ่ะ <laughs> พอมานี้ใช่ไหมผมก็จะมาทำการส่ง การสนับสนุนช่วยเพื่อน สนับสนุนไป แล้วก็จะมารับทั้งของเหรียญเหรียญนี่ถ้าครบ พอจะซื้อตั๋วได้ใช่ไหมผมก็จะซื้อให้ เพื่อนร่วมกิว ในทันทีทันใดเลยนะผมไม่กักนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะกักไปไหนเพราะว่าคนอื่นก็ช่วยกันตี ส่วนอัพเกียร์ก็อัพไปเรื่อยเปื่อยเลยครับ ปรับเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละการทำภารกิจประจำวันแล้วก็มาเล่นให้คนดูดูว่า ID ป้ายเหลืองอ่ะ1วันทำอะไรกันบ้าง แบบ เนี่ย <laughs> มันทำอะไรไม่ได้มากหรอก ID ป้ายเหลืองอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูหลักไปดู ID หลัก ช่วงกลางคืนนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรดูหรือเปล่า <laughs> ทางนั้นของ ID หลัก เนี่ยก็มาย่อยกบทีละตัวสองตัว ที่แรกผมว่าจะไม่ทำป้ายเหลืองแหละ แต่ผมขี้เกียจเล่นก็เลย ทำเป็นป้ายเหลืองไปเลยรอรับแค่ไอ้300เพชร300รูบี้ของแต่ละเดือนแหละ กับทำภารกิจ <laughs> โอเค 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 แล้วก็จะ สุดท้ายก็จะมารับทางของไอ้ บิงโก บิงบิงโกบิงบิงโก หมด การทำ ภารกิจประจำวัน โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเราไปทำการสุ่ม <laughs> ไปทำการสุ่มก่อนเพราะว่าเราไม่ได้สุ่มมานมนานๆละทางของตัว เพื่อ การ์ดวันวาเลนไทน์จะให้โชคกับเราจัดไปครับ ออกมาหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ ออกมา ปั๊บโอ้โหหมูป่าโอเคครับ <laughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ